สวัสดีครับ ผมนาย Kritsana Nontasak รหัส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง วันนี้ก็จะมานำเสนอ โปรแกรม CNC ด้วยโค้ด CNC นะครับจะนำเสนอ ที่ไฮไลท์ไว้สีน้ำเงินนะครับ เริ่มต้นด้วย จี เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ ที ศูนย์ สอง ก็คือ tool ตัวที่สอง เอ็ม ศูนย์ สาม ก็คือ spindle หมุนนะครับ ด้วยรอบ ความเร็วรอบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย รอบ จี ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ แซด ห้า นะครับ ยังไม่กินชิ้นงานนะครับ อยู่ประมาณ ล่างซ้าย ของชิ้นงาน แล้วก็มาที่ บล็อกที่ห้านะครับ ก็คือ จี ศูนย์ ศูนย์ เอ็กซ์ สิบห้า วาย ห้าสิบ แซด ห้า ครับ ก็อยู่ที่จอจออยู่ที่ด้านบนของสล็อตนะครับ อยู่ที่ เมาส์ผมวางไว้เนี่ย แล้วก็ บล็อกที่หกนะครับ ก็คือ จี ศูนย์ หนึ่ง จี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือกินชิ้นงานแล้วนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ว่าเซตลบลบไปสามนะครับ ก็คือ หัว spindle จะกินชิ้นงานไปแล้วนะครับ ด้วย feed สามร้อยนะครับ ต่อมา จี ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ หกสิบห้า ก็คือไปทางด้านขวานะครับ ไปทางด้านขวาคือ ที่ เมาส์ชี้นะครับ แล้วก็ Y ตามด้วย Y สิบ Y เท่าเดิมนะครับ บล็อกที่แปดก็คือ จี ศูนย์ สอง ก็คือกัดรอบ ตามตามเข็มนาฬิกา X หกสิบห้า Y สามสิบ ก็คือด้านนี้นะครับ แต่ มันมีรัศมี ด้วยนะครับ เป็น อาร์ สิบ ตามมาก็ บล็อกที่สิบนะครับ ขออภัยครับ ตามมาก็บล็อกที่เก้านะครับ จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็น X สิบห้า นะครับ Y สามสิบ ก็คืออยู่ตรงจุดนี้นะครับ ตามด้วย จี ศูนย์ สอง นะครับ กัด แบบ ตามเข็มนาฬิกาครับ จี ศูนย์ สอง X X สิบห้า นะครับ X สิบห้า ตามด้วย Y สิบ รัศมีก็สิบนะครับ แล้วก็ จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Y อ่าขออภัยครับ จี ศูนย์ หนึ่ง X สิบห้า Y ห้าสิบ Z ห้า นะครับ ก็คือดึง spindle ออกมาเลยนะครับ อยู่ที่จุดเริ่มต้น แล้วก็ จี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็จะไม่กินชิ้นงานแล้วไปที่ตำแหน่งเดิม ของ อ ของเครื่องนะครับ ตามด้วย เอ็ม ห้าสิบ แล้วก็จบโปรแกรมด้วย เอ็ม สามสิบ นะครับ นี่ก็ขอจบนำการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ